สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองเล่นเกม ROV บน OPPO F5 ตัว RAM 6 GB นะครับ สีแดง พร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม การตั้งค่าหน้าจอนะครับ เปิดสุดทุกโหมด frame rate สูงสุดเปิดไหม
เปิดละ เปิดภาพเป็นดีครับ
เปิด frame rate สูงสุด แล้วก็โหมด frame rate โอเคครับ เริ่มเลยครับ โอเคครับผม รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวละครครับผม เป็นซูเปอร์แมน โอเคครับ ลุยเลยครับ เริ่มเลยครับผม ตัว OPPO F5 RAM 6 GB นะครับ frame rate จะวิ่งเยอะอยู่นะครับ ประมาณ 50 40 เนาะ เป็นไงบ้างครับการเล่น
ลื่นครับผม ตัวนี้
ถ้าเทียบกับตัว iPhone 6
เทียบ iPhone 6 ตัวนี้ลื่นกว่าครับผมเปิดกราฟิกสูง
อ๋อ ตัวนี้เปิดกราฟิกสูงด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ถ้า iPhone มันจะสะดุด
การออกของเป็นไงบ้างครับ มีกระตุกมีอะไรไหม
ไม่มีเลยครับผมตัวนี้
ดูเหมือนจะ smooth เนาะ smooth
ใช่
น่าจะโอเคกว่า F5 อยู่ปะ แรม4
อ๋อ ตัวนี้ไม่มี ไอกระตุกเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นตัว OPPO F5 นะครับ ตัว RAM 6 GB ราคาขาย 13,990 บาท แต่ว่า frame rate เมื่อกี้เห็นวิ่งสูงสุดประมาณ50กว่าเนาะ
อ่า
เยอะอยู่
ไม่ตกเลยตัวนี้
เห็นสูงสุดประมาณ51 52ก็ตกลงมาเหลือประมาณ40 30เป็นไงบ้างครับผู้เล่น
ได้ครับผม
ได้นะไม่ติดขัดเนาะ
มันต้องดูไงกราฟิกสูงๆต้องดูตอนตีนี่
ต้อง
ต้องแบบอ5แล้วต้องรวมอ 5
เออใช่ต้องดูตอนอห้า
อ๋อต้อง
อห้าแล้วดู frame rate
ใช่
ได้ครับ จัดไป เหมือนจะทำได้ดีกว่า vivo V9 เนาะ
ใช่ครับ
frame rate สูงกว่า
สูงก็เยอะ
เออแต่ก็น่าแปลกนะตัวนี้ออกมาก่อนเอ้ยไม่แปลกหรอกตัวนั้นมันแรม4ตัวนี้มันแรม6
ใช่ กราฟิกลิโป้ไม่สะดุดเลย
อันนี้จะให้ดูการเล่นเกมว่าเฉยๆนะครับว่าภาพมัน smooth ไหม frame rate เป็นยังไงบ้างส่วนสเปคนะครับในเน็ตมีครับ Google พิมพ์เลย OPPO F5 RAM 6 สเปค CPU สเปค RAM สเปคความจำไปดูเองได้นะครับ อันนี้ให้ลองดูกราฟิก ว่าเล่นบน ROV มันจะเป็นยังไง ดู ตอนนี้ frame rate ไหลลงมาอยู่ที่ประมาณ30 32สัญญาณ Wi-Fi ก็ มีแดงมีส้มมีเขียวบ้างครับ ตัวนี้ให้ดูกราฟิกความลื่นของเกมเนาะไม่ต้องดูเนื้อหาเกม เครื่องร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนเลยครับผมอันนี้
อุ่นๆไหม
ไม่อุ่นด้วยนะนี่เย็นยังเย็นอยู่นะเครื่อง
อ๋อยังธรรมดาอยู่เนาะ
ใช่ ธรรมดาเลยครับผมตอนนี้
ถ้าตัวนี้คนที่จะซื้อมาเล่นเกม ROV อย่างเดียวเน้นหนักที่เกมแนะนำไหมครับตัวนี้
แนะนำเลยครับผมครับเน้นกราฟิกเน้น เวลาตีหรือเล่นมันจะโชว์เลือดโชว์อะไรครับว่ากราฟิกมันจะสูง มันดูรายละเอียดใช่ใช่
สวยเลยเนาะหญ้าน้ำ
ครับผม
สำหรับคนที่ชมจนถึงตอนนี้แล้วนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็รบกวนฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับเพิ่งหัดเริ่มทำครับ แล้วก็ถ้ามีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆหรือว่าอะไรมาจะ ทำแบบนี้ให้ลงดูเรื่อยๆครับผมแต่ว่าเนื้อหาสาระอาจไม่แน่นนะครับไม่ลึกเลย เอาแบบบ้านๆครับเล่นให้ดูอย่างเงี้ยแหละ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ พักหลังๆมา frame rate ตกนะ
อืม
ไม่ขึ้นไป50เลย แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะ
ไม่กระตุก
ไม่กระตุก แต่ frame rate ไม่ตกถึง หลัก20เลยอะ ต่ำสุดก็30 31
อ๋อห้า
อ๋อ5แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ดูนะครับดูนะ สนั่นหวั่นไหวเก็บศพแทบไม่ทัน
อืม
เป็นไงบ้างครับผู้ชมท่านที่3ดูแล้วมันกระตุกไหม
ใช้ได้พี่ไม่กระตุก frame rate หล่นมาน้อยสุดก็31 32อ่ะ
นะ
ใช่
แต่ว่าไอตัว vivo V9
มันเริ่มที่ 30 ใช่
มันตัน ที่ 30เลยแล้วก็ตกลงมาก็
ถ้าตกก็ตกมา 25 26ประมาณนี้
8 27 28พี่เห็นนะประมาณนี้แต่อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า30เลย
ใช่ ใช่เขาเริ่มมาก็ประมาณ50กว่า
แต่ก็อย่างว่าแหละแรม4กับแรม6แรม6มันก็น่าจะต้องดีกว่านะ ราคาต่างกัน 3,000
<laughs>
ค่าย Oppo ตอนนี้จะจบเกมแล้วเครื่องร้อนไหมครับรู้สึกร้อนขึ้นมายัง
ไม่ร้อนเลยครับผมอันนี้
อุ่นๆอยู่นะอุ่นไหม
ไม่ใช่
อุ่นนิด
ไม่อุ่นนะอันนี้
เย็นเลย
เย็นเลยนิ่งเลยเนี่ยเกมแรกอะ ตายเลย
ซูเปอร์แมนตายแล้ว
แทงมันหนาปะ
อืม
เมื่อกี้เราตั้งค่าโปรดหมดสุดเลยเนาะ
ใช่
ทั้ง HD ทั้งอะไรอย่างเงี้ยหมด frame rate สูงสุดด้วย ดูพิจารณาเอาเองนะครับผมเล่นให้ดู ว่าความลื่นความ smooth มันไอ้นี่ไหม ความเห็นที่พูดกันเป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าอยากให้ตัดสินใจเองถ้าจะซื้อก็ต้องไปลองเล่นหน้าช็อปดูครับ ฝากอีกครั้งครับผม รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องเพิ่งเริ่มทำครับ ก็ย้ำนะครับเนื้อหาสาระอาจไม่แน่น ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะทำให้มันดีขึ้นครับผมจากทีมงาน อันเล็กน้อย 3-4 คน
กิวกอดแม่ง
ซูเปอร์แมนไปไหนแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
จบปะถ้าจบก็กดตกลงแล้ว
อ๋อ
จบแล้วนะ
โอเค ยอมแพ้เลย
ยอมแพ้เลย
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับที่รับชมจนจบ